สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้อาเซียนกันนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในปีพุทธศักราช 2558 นี้นะครับ ประเทศไทยและประเทศอาเซียนอีก 9 ประเทศนั้น ก็จะเปิดตัวเสรีอาเซียนกันแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในเรื่องของสัญลักษณ์อาเซียน และอัตลักษณ์อาเซียนกันนะครับว่า ความหมายคืออะไรมีที่มาอย่างไร และวันนี้ครับผมก็มีบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับ จากบุคคลทั่วไปนะครับว่า ซึ่งผมตั้งประเด็นไว้ 3 หัวข้อก็คือ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดเสรีอาเซียน และสัญลักษณ์อาเซียนคืออะไร แล้วภาษาล่ะครับ ภาษาต่างประเทศนั้นมีความสำคัญต่ออาเซียนอย่างไรกันบ้าง ซึ่งสามารถรับชมได้ณบัดนี้ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสัญลักษณ์ของอาเซียนกันนะครับ จากภาพที่เห็นนี้นะครับก็คือธงอาเซียนนี่เองนะครับ ซึ่งพื้นธงนั้นนะครับจะมีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมพื้นสีขาวกับพื้นสีแดงนะครับ ซึ่งวงกลมพื้นสีแดงจะทับกับวงกลมพื้นสีขาวเกิดเป็นขอบนั่นเองนะครับ และจะมีรวงข้าวสีเหลือง 10 ต้นมัดรวมกันไว้นี่เองนะครับ ซึ่งหมายถึงประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศนะครับ และอาเซียนนั้นนะครับ มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Association of Southeast Asian Nations นะครับ และมีชื่อเป็นภาษาไทยว่า สมาคมประชาชาติแห่งตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่ง 10 ประเทศนั้นได้แก่ ประเทศไทย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศบรูไน ประเทศเวียดนาม ประเทศลาว ประเทศพม่า และประเทศกัมพูชา ต่อมาก็จะพูดถึงการสร้างอัตลักษณ์ของอาเซียนนะครับ โดยจะเน้นการสร้างความรู้สึกของการอยู่ร่วมกัน และส่งเสริมความเป็นเอกลักษณ์ และมีความเป็นเอกภาพอย่างเดียวกันครับ ซึ่งส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศสมาชิกเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ศาสนา และอารยธรรม ส่งเสริมการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของอาเซียนอีกด้วย แต่การสร้างอัตลักษณ์ของอาเซียนนั้นก็ยังมีจุดอ่อน อยู่ที่ประเทศนั้นก็จะมีความแตกต่างกันมากทางด้านการปกครอง ระบบเศรษฐกิจ วัฒนธรรม ศาสนา และเชื้อชาติ และนี่นะครับคือโจทย์ใหญ่ของอาเซียนครับว่า เราจะมาสร้างอัตลักษณ์ของอาเซียนกันได้อย่างไร และประเทศทั้ง10ประเทศนั้นจะมีความเป็นปึกแผ่นอันเดียวกันได้อย่างไร ตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นกันเลยดีกว่าครับ
ปี58มีความพร้อมคิดเห็นยังไงกับการเปิดเสรีอาเซียนในปี58ใช่ไหม คิดว่าการเปิดเสรีอาเซียนในปี 58 นะคะไม่แน่ใจว่าประเทศไทยพร้อมจริงๆหรือเปล่าสำหรับการเปิดเสรีเพราะว่าหลายครั้งที่เปิดเสรีย่อยๆมาอย่างเปิดเสรีสำหรับกิจการบางประเภทเนี่ย พอเปิดไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเราไม่พร้อมและความไม่พร้อมเนี่ยมันจะทำให้เราขาดโอกาส หรือเสียเปรียบในการที่จะไปเปิดเสรีนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันเป็นพันธะละที่ประเทศไทยต้องเปิดเสรีในปี 58 ฉะนั้นเหลือเวลาอีก 2 ปีกว่าๆเนี่ยก็ต้องเตรียมประเทศไทยก็ต้องเตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่เข้าร่วมในการเปิดเสรีอาเซียนในครั้งนี้นะคะ ของประชาคมอาเซียนนะคะก็จะเป็น รวงข้าว ใช่ไหมคะประกอบไปด้วย10รวงข้าวก็หมายถึงแต่ละรวงข้าวก็เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศ10ประเทศในประเทศอาเซียน รวงข้าวนี่อาจจะเป็นเพราะว่า ประเทศอาเซียนเป็นประเทศเกษตรกรรมซะส่วนใหญ่นะคะก็เลยใช้รวงข้าวซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึง ความร่วมมือกันระหว่างประเทศ10ประเทศแล้วก็แสดงถึงความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ ได้ มีความร่วมมือกันในการเปิดเสรีอาเซียน เรื่องภาษานะคะแม้ว่าจะเปิดเสรีหรือไม่เสรีเนี่ยคิดว่าภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ คนทำงานนะคะคนทำงานที่รู้ภาษามากกว่า1หรือ2ภาษานี่ก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นอยู่แล้วภาษาพื้นฐานที่เราจะต้องรู้นอกจากภาษาแม่ของเราเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยจากการวิจัยก็จะพบว่าไทยเนี่ย เสียเปรียบประเทศอื่นก็เพราะว่าเด็กของไทยเนี่ย มีความสามารถทางด้านภาษาน้อยกว่าเด็กชาติอื่นนะคะและยิ่งที่เราจะต้องมาเปิดเสรีอาเซียนแล้วเนี่ยแล้วถ้าเด็กไทยยังมีความสามารถทางด้านภาษา น้อยกว่าเด็กอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราได้รับประโยชน์จากการเปิดเสรีอาเซียนไม่เต็มที่นะคะฉะนั้นก็อยากให้ เราเนี่ยต้องเร่งพัฒนาเด็กไทยให้มีความรู้ทางด้านภาษา
คนไทยจะต้องเตรียมตัวอย่างดี เพราะว่า ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเราเนี่ยเขารับวัฒนธรรมภาษา แล้วก็เขารับรู้ถึงเศรษฐกิจของไทยเป็นอย่างดี แต่ว่า ไทยเราเองเรายังเตรียมตัวไม่พร้อมเรายังไม่รู้เขารู้เราแต่เรายังไม่รู้เขาว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วคนไทยเนี่ยจะถือว่าตัวเองเนี่ยสำคัญก็จะไม่ค่อยเรียนรู้ เพื่อนบ้านสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้น คนไทยเนี่ยควรจะเรียนรู้ สภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ วัฒนธรรมต่างๆรวมทั้งทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราจะ เปิดเสรีเนี่ยจะได้รู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นอย่างไรเราจะได้ ปรับตัวทันแล้วก็ได้รับมือทัน ทุกอย่างที่เข้ามาณตอนนี้มันก็ แนวโน้มเข้าไปทางอาเซียนเนี่ยเยอะ อย่างพวกเปิดเสรีการค้าเนี่ยผลไม้เราก็ได้กินผลไม้แปลกๆจากต่างชาติจากเพื่อนบ้านเรามากขึ้น สินค้าจากเราก็ไป ขายที่เพื่อนบ้านมากขึ้น เราก็รับสินค้าจากเพื่อนบ้านมาใช้มาซื้อมาขายกันมากขึ้น ส่วนเรื่องภาษาเราต้องปรับตัวอย่างมาก แต่ภาษาที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาอังกฤษ เราจะเป็นภาษากลางที่ทางอาเซียนตกลงกันไว้ว่าจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคนไทยจะต้องตื่นตัวเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก มากขึ้นค่ะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสัญลักษณ์อาเซียนนะครับและอัตลักษณ์อาเซียน พร้อมกับบทสัมภาษณ์พิเศษจากบุคคลทั่วไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นมีความคิดเห็นกันว่ายังไม่มีความพร้อมครับสำหรับการเปิดประชาคมเสรีอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 นี้ แต่ปีพุทธศักราช 2558 นี้แหละครับสำคัญมากครับ ซึ่งประเทศไทยจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนกันแล้ว ทั้งภาครัฐและเอกชนนั้นนะครับ จะต้องผนึกกำลังกันและมีความพร้อมอย่างจริงจังกันมากขึ้น และประชาชนทั่วไปก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เรื่องทั้งหมดนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับ พบกับรายการรอบรู้อาเซียนไม่ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ